สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดียามเช้าวันเสาร์จ้า มื้อนี้เราจะพาพี่น้องมาแกงเห็ดบดที่เราซื้อมาจากตลาดเมื่อวานเนาะจ้ะ นี่ ตลาดบ้านหนองปลาดุก 100 บาท ซื้อมาแช่ตู้ไว้ยังบ่ได้แกง เมื่อวานนี้กินหมูย่าง มื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้องมาแกงแซ่บๆ เสือ นี่จ้ะ ได้หลายเด้อจ้ะ 100 พุ้น ดอกใดอ่อนเราก็เอาเลยเนาะ ดอกใดแก่เราก็มาฉีกจ้ะ แล้วค่อยเอาไปล้าง นี่จ้ะ ซื้อจากตลาดเมื่อวาน แก่บ่ แก่ ปาดออก เอามาฉีก มันใหญ่ก็ฉีกออก มันเล็กก็เอาเลย ปาดออก มันแก่ มันแข็งเวลาเคี้ยว นี่จ้ะ ไปตลาดเมื่อวาน บางกับข้าวบางอย่างเราก็หาแล้วจ้ะ บางกับข้าวบางอย่างเราก็ซื้อ พาเอ็ดอยู่เอ็ดกินจ้ะมื้อนี้ แล้วค่อยพาออกไปนา คลิปช่องบ่าวเคนสาวติ๊กกะ บางคลิปก็มีสาระ บางคลิปก็บ่มีสาระเด้อจ้ะพี่น้อง มีเมื่อวานนี้พี่น้องเพิ่นเว้าให้ว่าคลิปไร้สาระ พาพี่น้องไปตลาด ส่วนตัวสาวติ๊กมองว่ามัน สาวติ๊กก็มักเบิ่งเด้ คลิปคนพาเดินตลาด ตลาดเมืองนงเมืองนอกแบบนี้ คือเฮาบ่เคยเห็น เฮาก็เหมือนได้เปิดหูเปิดตาไปในโตจ้ะ แต่เมื่อวานมีคอมเมนต์เพิ่นว่ามันไร้สาระคลิปไปตลาดนะ แต่พี่น้องหลายคนก็ว่า เอ้ย เหมือนได้ไปตลาดนำเลย อยากเห็นมักแบบนี้แบบนี้ ก็ขอบคุณหลายๆ จ้ะ เนาะ ร้อยพ่อพันแม่เนาะพี่น้อง มุมมองมันก็บ่คือกันเนาะ สาวติ๊กก็เข้าใจอยู่ดอกจ้ะ นี่ ดอกอ่อนๆ เฮาก็เอาเลย ดอกแก่ๆ เฮาก็เอาฉีกจักหน่อย พี่น้องว่ามันถูกมันแพง โล 200 นะคะ ครึ่งโลจะ 100 นี่ บ้านสาวติ๊ก อ่ะ เดี๋ยวสาวติ๊กเคลียร์เห็ด ฉีกดอกใหญ่ แล้วเอาไปล้าง เดี๋ยวสาวติ๊กจะพาพี่น้องไปเก็บหมากพริก เก็บผักเก็บหญ้าอ้อมบ้านเฮาเนาะ เอามาแกงใส่เห็ดจ้า พริกของเราดกมาก มาเก็บพริกที่เม็ดแดงๆ เอาไปแกง นี่ เลือกเอาแต่เม็ดที่แดงๆ หรือเม็ดที่สุกแล้ว กล้าไว้บักหลายนึงจ้ะ เอาไว้ปลูกเพิ่มอีก เพิ่นเอิ้นว่าหมากพริกปีแบบนี้ แต่บ้านสาวติ๊กเอิ้นว่าหมากเผ็ดเด้อจ้ะ บ่ได้เอิ้นหมากพริก โอ้ หนอนแมลงวันทองลง พริกมีเม็ดเน่า สาวติ๊กฉีดพ่นไอ้นั่นเลยแหละ แต่มันยังบ่หายจ้ะ ไปเก็บอีกต้นหนึ่งจ้ะ สาวติ๊กเห็นอีกต้นหนึ่งแดงแดง นี่ต้นหนึ่งดกดก พอได้ยาได้กินจ้ะ ปลูกแล้วก็ได้ เริ่มออกดอกออกผลให้เรากินแล้ว ผักที่เราปลูก ว่าสิเป็นพริกเป็นมะเขือ เอ๊ะ ได้ละ พอแกงแล้วจ้ะ ไปเก็บผักติ้วจ้ะบัดนี้ มะเขือของเราดกๆ จ้ะ สาวติ๊กก็ทำตามที่พี่น้องแนะนำแล้วจ้ะ ว่าเด็ดใบล่างมันออกแบบนี้ ต้นมันจะได้โล่งโปร่ง เขือมันจะได้ออกหมากดกๆ พุ้นนะ ดกคู่ต้นเลยพุ้นนะ ต้นนี้ก็เต็มเลย เขือ ลืมบอกพี่น้อง น้องอดาเป็นตากล้องด้วยจ้ะ บ่าวเคนไปนา มื้อนี้บ่าวเคนสิขุดสระ เออ สิขุดสระ รอรถแมคโครอยู่ เดี๋ยวสาวติ๊กไอ้ใหญ่กินแล้วเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบ่าวเคนขุดรถนะจ๊ะ โอ้ ขุดรถ ไอ้รถแมคโครขุดสระ อย่างน้องอดา
ขุดรถขุดอะไร
เออ ย่านน้องอดาย่านเว้าหั้นนะ แล้วเว้าผิดเว้าถูก ผักติ้ว ต้นในบ้านของเรา เก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆ ไปใส่แกงเห็ด บ้านสวนฮะ เอามาปลูกเทื่อนึงเลย มันตาย เดี๋ยวหน้าฝนเนี่ยเอามาปลูกใหม่ เอามาปลูกตอนนั้นน่ะ มันพอดีสิเบิดฝน แล้วเฮาบ่มีน้ำหดจ้ะ มันก็เลยตาย แต่ปีนี้สิไปขุดมาอีก เพราะตามป่าธรรมชาติหั้นต้นผักติ้วเยอะมาก เอาเบี้ยน้อยๆ มันปลูกเนาะ ขุดมาปลูกในบ้านเฮาจ้ะ เราจะบ่ต้องไปเก็บไกล นี่เด้ ต้นบักใหญ่ในบ้านของเรา ฮึบ ฮึบ เก็บหลายๆ แกงผักติ้ว ใส่เห็ดมันของคู่กัน ผักอีตู่เก็บมาแต่นาแต่เมื่อวานนี้จ้ะ งามงาม ผักอีตู่อยู่นา สาวติ๊กเด็ดยอดแล้วเมื่อวานเด็ดให้เพิ่นแตก เพราะเพิ่นเริ่มออกดอก ผักอีตู่มันออกดอกหั้น ถ้าเฮาบ่อยากให้เพิ่นต้นแก่ไว เฮาต้องเด็ดดอกเพิ่นออกจ้ะ หรือว่าเด็ดยอดเพิ่นให้เพิ่นแตกเรื่อยๆ เก็บมาแต่นาละเมื่อวานนี้ โอ้ย อากาศตอนเช้ามื้อนี้พี่น้องจ้ะ ขนาดยังเช้าด้วยนี่ ร้อนร้อน อบอ้าวมากเลยเนาะน้องอดาเนาะ
แม่น
เหงื่อหยดติ่งๆ เลยนี่ ยามหนาวก็ว่าหนาว ยามฮ้อนก็ว่าฮ้อน นี่ ผักติ้วก็อ่ะ พอแล้วจ้ะ ผักติ้วก็ได้ความเปรี้ยวความส้มพอแล้ว ประมาณกำหนึ่งจ้ะ ไป สาวติ๊กพาพี่น้องไปแกงจ้าบัดนี้ มาจ้ะ หลังจากที่เรากรองปลาแดกเรียบร้อยแล้ว เราก็มาใส่พริก น้ำเดือดแล้วจ้ะ ตามด้วยเห็ดเลย เห็ดที่เราฉีกไว้แล้วก็เอาไปล้างเลยจ้ะ เห็ดบด สาวติ๊กสิแกงใส่บวบที่เราได้เมื่อวานนี้จ้ะ ตอนที่ไปสวนค่ะ ใส่ผักติ้วจ้า ใส่บวบจ้า ใส่ผักอีตู่หรือใบแมงลักจ้า นี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว หอม แซ่บ ก่อนหน้าสาวติ๊กใส่ผงชูรสไปนิดนึงแล้วเด้อจ้ะ บ่ได้ใส่ให้พี่น้องเบิ่ง ชิมรสเลย เติมเกลือนิดนึง มันจาง นี่ โอ้ย เห็ดบดเป็นดอกๆ เลย แกงใส่บวบ หอมบวบ รสชาติของเห็ดบด นัวนัวจ้ะ นี่ คราวนี้สาวติ๊กก็สิออกไปนาจ้ะ บ่ได้กินอ้างพี่น้องเด้อ สิออกไปนาเบิ่งรถขุดสระ เดี๋ยวเพราะอหย่างนะ ขุดรถ <laughs> สิพาไปขุดรถ เว้าผิดเว้าถูกอะ เดี๋ยวสาวติ๊กยกหม้อออกแล้วก็ปิ้งไก่ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูจ้ะ สาวติ๊กปิ้งน่องไก่ ไก่พันธุ์เด้อจ้ะ ไก่ตลาดนี่แหละ ปิ้งสองน่อง ทั้งแกงเห็ดแล้วก็ปิ้งไก่จ้ะ อ่ะ เดี๋ยวสาวติ๊กพาพี่น้องออกไปเบิ่งรถขุดสระเนาะจ้า บัดนี้ ออกมานาแล้วจ้ะ ออกมานาปุ๊บก็มีลมทันที
วันนี้มีลม สวัสดีครับ ผมบ่าวเคนครับ
ลมบ่แฮงแต่มันก็พอดีเข้ากล้องเขาวูบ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 หั้นนะ
นายาวๆ ถั่วเฮาเตรียมขึ้นค้างแล้ว
โอเค
ประมาณนี้แหละเนาะสาวติ๊ก
แม่น ประมาณนี้แหละ
ค้างเทื่อเบิ่งขึ้นมา
เอ็ดให้แน่นหนาเนี่ยได้ยามลมเด้
แม่น จักมัดจักหยังอยู่สาวติ๊ก
เออ
เอาค้ำกันไว้อีก เอามัดอีก
เออ ตอกลงโลด
ตอกลง มัดไว้
ลักๆ หั่นแหละ ให้มันแน่นหนา บ่าวเคนเลย
เอาไปก็ถอนไปหมดแหละ ทั้งค้างทั้งถั่วหั่นแหละ
<laughs> นั่นแหละที่ย่านหัน ถั่วมันสิเริ่มแล้วจ้ะ อันนี้บ่าวเคนก็เอ็ดไว้รอ รถจก
รถจกดินพี่น้องวะ
รถจก
บ้านเอิ้นรถจก
บ้านพี่น้องก็เอิ้นแมคโครคือกัน บ่ได้เอิ้นแบ็คโฮดอก
รถจก รถจกดิน
จ้ะ ทำสระ ทำสระบัดหน้าฝน เฮาก็หา ว่าหน้าฝนเลย ถ้ามีน้ำหาพันธุ์ปลามาเลี้ยงเลย
ใช่
ถ้าขุดมีน้ำก็เติมน้ำใส่ก็หาพันธุ์ปลามาเลี้ยงเลย เอาปลาดุกมาเลี้ยงบ่าวเคน
น้ำสิออกบ่ออยู่บ่
พอดีหน้าดำนาได้ขายเลย น้ำสิออกบ่อหรือบ่ออยู่ใกล้ห้วย แต่ห้วยก็เริ่มแห้งแล้ว
ห้วยก็เริ่มแห้งเพราะห้วย
ห้วยก็เริ่มแห้งแล้ว นี่จ้ะ อยู่นาก็ได้เวียกไปแบบนี้แหละ เบิ่งก่อน ถ้าว่าหั่นก็อาจสิเติมน้ำใส่ เติมน้ำใส่เลี้ยงปลาเลย มื้อนี้ช่างบ่ได้มาทำงาน มาอีกทีวันจันทร์พุ้นแหละเนาะ
วันจันทร์มาเทคาน
มาเทคาน เทคานแล้วก็ก่อบัดนี้แม่แน่
ใช่
ก่อฉาบ อาจจะไม่เกินพฤษภา ถามช่างเบิ่ง
คือพฤษภา พฤษภานี้
เพราะว่าถ้าถามว่าเอ๊ะจริงๆ จังๆ ก็บ่เกินเดือน 2 เดือน แต่ช่างก็คุยกันว่าประมาณ 4 เดือน เพราะว่าช่างก็เนาะ ต้องเข้าใจว่าเพิ่นก็บ่ได้รับหลังเดียวนะบ่าวเคนเนาะ โดดไปโดดมา
ก่อนหน้าเฮาเด้อจ้ะ
จ้า มันมีหลังก่อนหน้าที่บ่าวเคนสาวติ๊กสิมาเฮ็ดให้บ่าวเคนสาวติ๊ก เพิ่นก็รับอยู่หลังนึงก็ยังบ่แล้วหั้นนะ แต่ในเมื่อมีงานเข้ามาแบบนี้เพิ่นก็ต้องรับ เฮาก็ต้องเข้าใจช่างในจุดนี้นำเนาะ แต่ว่าที่คุยกันไว้ก็บ่เกินเดือนนี้เดือนนี้ก็สิเหมือนเดิมหั้นแหละเนาะ
ครับ คืออยู่บ่ข้างหมากถั่ว
คือข้ามฝั่งพุ้นเนี่ย ลมเฮาสิมาทางนี้
สลับกันไป
จ้า
ข้างหมากถั่วไทยพอกะเทิน
นั่นแหละ เรียนรู้ไปนำกันนี่แหละจ้ะ คลิปบ่าวเคนสาวติ๊กก็คือเว้าหั้นแหละ บางคลิปก็สาระบ้างบ่สาระบ้าง ปะปนกันไปเนาะบ่าวเคนเนาะ
ส่วนมากบ่ค่อยมีสาระ
<laughs> กับการใช้ชีวิตของครอบครัวบ่าวเคนสาวติ๊กเนี่ยแหละ แค่แต่ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องก็อยากเบิ่ง อยากรู้ อยากเห็นในการเจริญเติบโตของครอบครัวเฮาหั้นนะ มื้อนี้บ่าวเคนสาวติ๊กเฮ็ดหยัง พาไปหาอยู่หากินหยัง อ๋อ ทำบ้าน ทำบ้านแล้วดีใจนำ อ๋อ บ้านไปถึงไหนแล้ว อัปเดตให้เบิ่งแหน่ อะไรยังไง พี่น้องก็ถามไถ่กันเข้ามาประมาณนี้เนาะ ถ้าถามว่ามีสาระบ่ ก็ปะปนกันไปจ้ะ แต่พี่น้องหลายคนก็ชื่นชม อยากมักตรงที่เป็นตัวอย่างที่ดีเลย แบบของใครๆ หลายๆ คนหั้นนะ ในการใช้ชีวิตของบ่าวเคนสาวติ๊กหั้น ประมาณนี้เนาะ คลิปของเฮาก็จะถาม
เนาะ คอยแนะนำว่า ต้องมีสระสักหน่วยเนาะ ไว้เลี้ยงปลา มีน้ำใช้
แม่น เฮาก็ได้กักเก็บน้ำจากบัดหน้ามันแล้ง เฮาก็ดูดน้ำจากสระของเฮาค่ะ
ขึ้นมาไว้เนาะ
ขึ้นมารดพงรดผัก หรือว่าน้ำนาแห้ง เฮาก็เอามาใส่น้ำนาเฮา บัดถ้าเกิดว่าฝนบ่ตกแบบนี้เนาะจ้ะ เฮาก็ขุดสระไว้ เฮาก็เลี้ยงปลา ได้ปลา พวกปลาตัวเล็กตัวน้อยที่เฮายังบ่กินแบบนี้ เฮาก็มีสระได้เอาไปปล่อยแบบนี้ ให้หัวอาหารเพิ่น บัดเฮาอยากเฮาก็กินอยู่สระเฮานี่แหละบัดนี้เนาะ ได้ปลาหยังมาเฮาบ่กินเฮาก็โตลงสระเลยเนาะ
ลงสระ
แต่เฮาก็ต้องศึกษาอีกทีเด้อจ้ะว่าปลาชนิดใดมาอยู่นำกันได้ ชนิดใดอยู่นำกันบ่ได้ ไอช่อนนี้อยู่บ่ได้แม่นบ่ กินทุกอย่างเลยเนาะ ถ้าเอาปลาช่อนใส่นี่ มันสิกินปลาเล็กปลาน้อยเด้เนาะ เฮาต้องศึกษาว่าเฮาเลี้ยงปลาพันธุ์หยังแหน่ผสมกันได้ แบบนี้บ่แม่นว่าได้หยังมาสิเทลงอย่างเดียวบ่ได้เด้ เฮาต้องศึกษาจุดนี้นำ ถ้ามีสระกะ
นำลง นำลงเรียบร้อยแล้ว
แม่น ไปพาพี่น้องไปเบิ่งแหน่ บ่าวเคนไป เดี๋ยวสาวติ๊กสิได้แบบพาพี่น้องไปเบิ่งอัปเดตนู่นนี่นั่นเลย สิเข้าไปตัดต่อคลิปแล้วปล่อยให้พี่น้องเบิ่งก่อนเที่ยงหั้นนะ นี่ก็ 9 โมงครึ่งตอนนี้ค่ะ เผื่อได้ปล่อยให้พี่น้องเบิ่งกันพุ้นแหละ เด้ ถั่วกะ ถั่วก็เป็นเทื่อแรกในการปลูกหลายแบบนี้ ปกติอยู่ใต้ที่ปลูกกินแค่บ่กี่ต้นก็กินบ่เบิดเลย
กินบ่เบิด อันนี้เราลองปลูกหลายๆ เบิ่ง ครั้งเดียวแล้วนะ
ไป เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งรถแมคโครจ้ะบัดนี้ รถจกดิน รถกินดิน พู้น ย่างผ่านต้นบักนาวพี่น้อง
อันซอยบักนาวบ่าวเคนปะ
ซื้อมามื้อค่ะ ดกขนาดเลยพู้น ออกคู่กิ่งคู่ก้านเลย
ออก โอ้ย เป็นลีบเลย
แต่สิเป็นหมากส่ำใดบ่รู้เนาะ นี่จ้ะ
สิหล่นสิหยัง แม่น ก็มันสิมีช่วงอยู่เนาะ ที่เพิ่นหล่นเพิ่นหยัง
สาวติ๊กเห็นพริกหยวกออกหมากเลย ต้นพริกหยวก
นี่ ต้นฝั่งหั้นน่ะ บ่าวเคนปลูก ต้นเสานี่ครับ สาวติ๊กเด็ด
เด็ดยอด แตกเป็นพุ่ม แต่ว่าบ่าวเคนออกดอกออกหมากก่อน อุ้ย เขียว
<laughs> ก็เป็นพุ่มอยู่
เออ สาวติ๊กหันบ่เขียว
หมากต้องปลูกก็เป็นหมากนะ แต่บ่รู้สิจับบ่จับ
นี่ในหน้าฝนนี่สาวติ๊กสิหาต้นไม้มาปลูกให้เต็มเลยเด้อจ้ะ
ผักก็สิลงนี่ได้นำ
มันน้ำมันบ่ท่วมเด้สะ ตรงนาเฮาเฮ็ดนาไปที่ตรงนี้
เนาะ
แม่น
ย้ายมาลง
กับข้างบนที่ของเฮาที่เฮาถมปลูกบ้านค่ะจ้ะ นี่ดินเดิมพี่น้องจ้ะ นี่เด้อดินเดิมคือไฮ่นาเด้อจ้ะ นั่นดินปลูกบ้านคือสูงมาก พี่น้องบ่ต้องกังวลว่าน้ำสิท่วมเฮือนบ่าวเคนได้เด้อจ้ะ ปลูกความสูง
ปลูกแคมสระได้อีก
แม่น แล้วก็ให้รถเพิ่นปรับที่อ้อมสระ ก็สิหาของมาปลูกอ้อมสระอีก น่าจะเป็นไผ่เนาะบ่าวเคนเนาะ มะพร้าวอะไรพวกนี้แหละ แล้วค่อยว่ากันอีกทีจ้ะ
ไผ่นำ ผักหญ้านำนะ
แม่น ไปเบิ่งใกล้ๆ กันจ้าบัดนี้ มาพี่น้องมาเบิ่งกันใกล้ๆ บัดนี้ โอ้ ดินข้างล่างเขาเป็นดินดานเนาะบ่าวเคนเนาะ ดินดานเนาะแถวนี้ ดินดานหรือดินตับม้า
ลงมาทางนี้
ก่อนหน้าไฮ่นี่สาวติ๊กมาขัวหอยเด้อจ้ะ หอยหลายหลาย
เฮ็ดนามันก็บ่งาม มันเป็นหิน
ข้างบนเป็นหิน โอ้ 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 ไหล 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 ไหล
เป็นหินหมด ข้างล่างมันเป็นดานครับ
ข้างบนมันเป็นขี้หิน ข้างล่างเป็นดาน ตรงนี้หันบ่ได้ข้าวจ้ะ ข้าวบ่งาม ก็เลยขุดสระซะเลย
สระแล้วก็สิขุดผัก
นี่จะความลึกประมาณ 2 เมตร 5 ได้ปะ สระน้อยๆ จ้ะ ไปถึงค่ะ
ไปถึง
ฮอดบ่ 10 เมตรความยาว
ใช่นี่แหละ
10 เมตร กว้าง 5 เมตรเนาะ ได้ปะ ประมาณนี้แหละเนาะ
เราได้มีน้ำใช้ด้วย
แม่น เราเติมน้ำไว้
มันบ่พัง ตรงมันเป็นดินดาน ข้างมันแข็ง
อ๋อ จ้า เดี๋ยวค่อยแต่งขอบนิดนึง ประมาณนี้เลยจ้ะ ขุดสระตามที่พี่น้องบอก
เลี้ยงปลา
เอากับ ตอนแรกสาวติ๊กว่าสิขุดปีหน้า บ่าวเคนว่าขุดไว้เลยปีนี้ สาวติ๊กว่าปีนี้มันเฮาใช้เงินหลายแล้วนะ เพิ่นว่า เป็นวันเด้อจ้ะ นี่รถมานี่ค่ะ 1 วัน วันละ 5,000 ค่ะ นอกพื้นที่จ้ะ เอามาจากในเมืองเนาะ เอามาจากในเมือง ถ้าสาวติ๊กจำบ่ผิดนะ นี่บริษัทเพิ่นเฮงดีเจริญทรัพย์นี่ เพิ่นขอวันละ 5,000 5,000 ถึง 5,500 แล้วแต่ว่าพื้นที่เฮาอยู่ไกล ใกล้ไกลส่ำใด เจ้าหนึ่งหันเพิ่นมาถาม เพิ่นขอเหมา น้อยใหญ่ เพิ่นขอเหมา 10,000 เนาะ บ่าวเคนให้เบิ่งแล้วว่า เออ บ่าวเคนเอาสระขนาดนี้ ขนาดนี้ เพิ่นว่าเอา 10,000 แต่เจ้านี่เอา 5,000 บ่าวเคนสาวติ๊กก็เลยเอาจ้ะ ถ้าเวลาเหลือเฮา เพิ่นแล้วเบิดเลย เฮาก็สามารถให้เพิ่นพาไปเฮ็ดอย่างอื่นได้อีกเนาะ บ่าวเคนเนาะ เหมือนสิไปขุดคะนาบ่ นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป
8 ชั่วโมงอะ
8 ชั่วโมง แต่เพิ่นว่าให้มันแล้วแน่นอนขุดสระหา แต่เวลาจะเหลือไปเฮ็ดอย่างอื่นหรือเปล่านี่ ค่อยมาลุ้นกันอีกที
อยากได้แมคโคร
จักแสนนี่พี่น้องคันนี้ จักล้าน เอาคุยกันก่อน ถามเป็นแสนเป็นล้านเลยเนาะ บ่คุยกันเลยเนาะ หลักแสนนี่ค่ะ
เอามาอย่างก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
เอามาอย่างก่อน รับขุดสระแบบนี้เลย บ้านเราส่วนมากเพิ่นขุดสระหัน แบบใดอะ เพิ่นขายดินหั้นนะเนาะ
แม่น
บ่าวเคนสาวติ๊กเจ้าหั้นก็ว่า เออ อยากได้สระ เจ้าก็เอาดินไปขาย แต่เพิ่นหากสิเอาค่าขุด 10,000 เนาะ บ่าวเคนเนาะ
ค่าขุด
เฮาก็เลยบ่เอา ก็เอาดินไปขายเอาแบบนี้ เฮาก็ได้สระแบบนี้ เพิ่นก็บ่เอา เพิ่นบ่ขุดให้ เพิ่นว่าเพิ่นสิเอานำ 10,000 เพิ่นก็ขายดินเองต่างหาก ก็เลย
เฮาบ่ได้หยังเลย เสียเงิน
เนาะ เดียว นั่นแหละ ก็เลยบ่เอา แต่เจ้านี่หัน ขุดอย่างเดียว ดินก็กองไว้แถวนี่แหละ แล้วก็ปรับให้เป็นที่ให้เฮานี่ แถวนี้เฮาก็เกลี่ยไปปลูกสิ่งปลูกของ ปลูกผักปลูกหญ้าก็ว่าไป อะไรประมาณนี้จ้ะ
นี่ให้เพิ่นปรับ
แม่น
จ่งไว้ทำบ่อกบน้อยเดียวนี่
ฮะ
จ่งไว้ทำบ่อกบน้อย
โอ้ย จ่งเฮ็ดหยัง เกลี่ยให้เบิด บ่เอา บ่ต้องจ่ง
เพิ่นปิดให้เบิดเลย
จ้ะ
เอาไว้ปลูกสิ่งปลูกของเอา เอาอะไรกันปลูกกันเลย
กว้าง 5 ยาว 10 สระน้อย
บ่น้อยนะ บาทเพิ่นขุดแล้วแล้ว
บ่น้อย บ่น้อย เดี๋ยวมื้ออื่นพู้นแหละสิได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าอะไรยังไง
เป็นยังไง
อัปเดตอีกทีก็มื้ออื่นพู้นแหละจ้ะ มื้อนี้หันคือสิได้ถ่ายส่ำนี้แหละ เพราะว่าเพิ่นต้องใช้เวลาขุดเบิดมื้อเนาะ
เบิดมื้อ
แต่ติ๊กพออยากปล่อยคลิปแล้วหั้นนะ บ่อยากรอให้เพิ่นแล้วเบิด ถ้าแบบนั้นหั้นต้องค่ำเทื่อเดียวจั่งได้ปล่อยคลิปแบบนี้ พี่น้องก็สิรอไปใส่เนาะ คือบ่เห็นลงคลิปหั้นนะ แต่ติ๊กก็เลยอยากลงแต่น่าสิได้ลงเที่ยงจ้ะ นี่ก็ได้ บ่ฮอดก็จักหน่อยพู้นแหละ เพราะว่าตอนที่สาวติ๊กถ่ายอยู่ตอนนี้ประมาณสัก 9 โมงถึง 10 โมง
ประมาณนี้
เฮ็ดอยากกินแล้ว เดี๋ยวออกมานาหาบ่าวเคน อ่ะ บ่าวเคน โอเคจ้ะ เวลาเฮาสินานโพด สาวติ๊กพาพี่น้องแกงเห็ดบดอยู่ในบ้าน เฮ็ดอยากเฮ็ดกิน แล้วก็พามาหาบ่าวเคนอยู่นาจ้ะ
มาเบิ่งเนาะ บ่าวเคนหายไปไสบะ
แม่น
นี่แหละ ก็สิอยู่เป็นเพื่อนแมคโครอยู่นี่แหละ
เฮาต้องอยู่เบิ่งนะนะเนาะ ครับ เดี๋ยวเถียงนาน้อยก็สิเฮ็ดใหม่จ้ะ เฮาสิมีสระอยู่ข้างเถียงนาน้อยบัดนี้
เฮ็ดรื้อข้างหน้าเรียบร้อยแล้ว
จ้า
เดี๋ยวค่อยๆ ทำไป แปลงผักอีก โอ้ อย่าให้มีเวลาว่างเนาะ <laughs> เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า